บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังส่งผลกระทบกับลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยยาวๆอีกหลายวันครับซึ่งในขณะที่ทางภาคใต้ก็จ่อที่จะมีฝนเพิ่มขึ้น ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยจะเป็นเช่นไรต่อไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมวลเย็น ในรอบนี้จะหนาวเย็นสักแค่ไหนปริมาณของฝนทางภาคใต้จะหนักหน่วงสักเพียงใดเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับและทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนอื่นก่อนใดก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับประจำช่วงเช้านะครับของวันอังคารที่ 14 มกราคมนะครับซึ่งในขณะที่แอดมินกำลังจัดทำอยู่นี้ก็คือช่วงรอยต่อระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 มกราคมนะครับซึ่งก็จะตั้งเวลาปล่อยไว้ช่วงเวลา 5:30 ของทุกวันนะครับก็ใครที่ติดตามแอดมินนะครับก็สามารถเข้ามาอัปเดตกันได้ในช่วงเวลานี้ของทุกวันนะครับก็ก่อนอื่นก่อนใดนะครับก็ช่วยกันฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับเชิญไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับเปิดมาช่วงเริ่มต้นของคลิปท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าจากภาพแบบจำลองของ ECMWF นะครับในเรื่องของความกดอากาศเท่าเส้นไอโซบาที่ 1016 นะครับก็วันนี้ช่วงเวลาที่เรากำลังดูกันอยู่ก็คือช่วงเวลา 7 นาฬิกานะครับของวันอังคารที่ 14 มกราคมนะครับเส้น 1016 นะครับก็ยังคงปกคลุมอยู่ทางประเทศไทยตอนบนนะครับก็รวมถึงบริเวณทางภาคเหนือนะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบนนะครับแล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกในบางพื้นที่นะครับลักษณะเช่นนี้ก็หมายความว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นในช่วงเช้าของวันอังคารที่ 14 มกราคมมีกำลังอ่อนลงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับใครที่ชอบอากาศเย็นๆก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยแต่บางท่านใครที่ไม่ชอบอากาศเย็นบอกโหตอนเวลาอาบน้ำนี่ลำบากเหลือเกินอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครับซึ่งถ้าหากว่าเรามาเช็คในส่วนของข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็คาดการณ์สภาพอากาศ 7 วันข้างหน้านะครับในช่วงระหว่างวันที่ 14-15 มกราคม 2568 นะครับกรมอุตุก็ระบุไว้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงนะครับที่พัดปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนนะครับและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงนะครับลักษณะเช่นนี้ครับจะทำให้ในบริเวณดังกล่าวนะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นแล้วก็จะกลับมามีหมอกในช่วงเช้าโดยทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และบริเวณทางภาคกลางยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวได้ฉะนั้นหมายความว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเนี่ยนะครับจะอ่อนกำลังลงเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับส่วนทางภาคตะวันออกและทางภาคใต้ตอนบนรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้านั่นเองนะครับจากนั้นหากเรากลับมาเช็คตามแบบจำลองนะครับเฉดสีน้ำตาลนะครับมีเฉดสีค่อนข้างเข้มเท่าไหร่นะครับก็หมายถึงว่าความเย็นก็เข้มข้นนะครับความเย็นก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นซึ่งให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตช่วงเช้าของวันอังคารที่ 14 ให้ดีนะครับเฉดสีน้ำตาลนะครับค่อนข้างอ่อนนะครับพอเราเคลื่อนไปดูต่อครับช่วงเวลาประมาณ 7 นาฬิกานะครับของวันพุธที่ 15 มกราคม เห็นไหมครับเฉดสีเปลี่ยนนะครับ เป็นสีน้ำตาลค่อนข้างเข้มขึ้นนะครับแล้วก็เส้นของความกดอากาศเท่าก็เรียงซ้อนกันค่อนข้างถี่ขึ้นเป็นตับๆเลยนะครับนี่นะครับดันลงมานะครับก็หมายความว่ามวลเย็นรอบใหม่เตรียมที่จะดันแผ่ลงมาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนฉะนั้นหมายความว่าทางประเทศไทยตอนบนนะครับอาจจะได้รับผลกระทบก็คือบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นนะครับจะมีกำลังแรงขึ้นประมาณช่วงวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคมต่อไปฉะนั้นหมายความว่าก็เป็นไปดังตามที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ระบุไว้ว่าช่วง 14-15 นะครับมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงเล็กน้อยนั่นเองนะครับจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมานะครับก็จะทำให้หลายท่านอาจจะไม่สบายกันได้นะครับก็ต้องเตรียมความพร้อมร่างกายกันให้ดีนะครับบางท่านอาจจะอยากทราบว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้อุณหภูมินะครับในช่วงเช้านะครับของวันพุธที่ 15 มกราคมเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็มาดูในเรื่องของอุณหภูมินะครับเราก็ซูมเข้าไปดูนะครับแถวบริเวณทางเชียงรายนะครับอยู่ที่ 15 องศาเซลเซียสนะครับอันนี้เป็นคาดการณ์นะครับอุณหภูมิโดยรวมนะครับซึ่งในบางพื้นที่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันบางท่านโพสต์นะครับผ่านในโลกโซเชียลต่างๆว่าอุณหภูมินะครับอยู่ที่ประมาณ1 องศา 2 องศานั่นก็คือเรื่องจริงนะครับขึ้นอยู่กับว่าอยู่ที่ภูมิศาสตร์ของท่านด้วยนะครับว่าอยู่ที่ลุ่มหรือว่าที่สูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้อุณหภูมิมันแตกต่างกันแล้วก็ช่วงเวลาด้วยนะครับ บางท่านก็แถวยอดดอยอินทนนท์บางช่วงก็บอกว่า0 องศานะครับหรือว่า 1 องศาทำให้เกิดเกล็ดน้ำแข็งอันนั้นก็คือนะครับก็เป็นไปดังตามนั้นเลยนะครับที่โพสต์กันนะครับ คาดการณ์โดยรวมนะครับดูกันแบบรวมๆนะครับแถวทางเชียงรายนะครับ15 องศาเซลเซียสนะครับมาแถวปัวนะครับ14 องศานะครับแล้วก็ทางเชียงใหม่อยู่ที่ประมาณ15 องศานะครับขณะที่เรากำลังดูกันอยู่ก็คือช่วงเช้านะครับของวันพุธที่15นะครับแถวทางพิษณุโลกครับอยู่ที่15 องศานะครับแล้วก็แถวทางลมสัก18 องศานะครับจังหวัดเลย15นะครับทางหนองคาย17นะครับแล้วก็ ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ17 องศานะครับแถวมุกดาหารนะครับอยู่ที่ประมาณ 20 นะแล้วก็แถวจังหวัดอุบลนะครับ21 องศาสุรินทร์นะครับอยู่ที่ 20 นะครับแล้วก็ทางโคราช 18 องศานะครับมาดูทางภาคกลางนะครับทางภาคกลางตอนบนนะครับนครสวรรค์ก็อยู่ที่ประมาณ 17 องศานะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับอยู่ที่ 22 นะครับวงเวียนสระแก้วลพบุรี 21 นะครับแล้วก็แถวทางกาญจนบุรี 20 องศานะครับทางราชบุรี 19 นะครับแล้วก็ทางกรุงเทพมหานครนะครับประมาณ 22 องศาเซลเซียสนะครับมาดูทางภาคตะวันออกนะครับปราจีนบุรี 21 องศานะครับทางสระแก้ว 22 นะครับแล้วก็ทางแถวชลบุรี 21 นะครับพัทยา 23ระยอง 23 นะครับแล้วก็แถวแกลง 23 นะครับจันทบุรี 22 นะครับแล้วก็จังหวัดตราด 23 องศานะครับมาดูทางภาคใต้กันบ้างนะครับเพชรบุรีนะครับอยู่ที่ประมาณ 20 องศานะครับแล้วก็ประจวบ 23 นะครับทางชุมพร 23 นะครับแล้วก็สุราษฎร์ธานี 25 นะครับพังงา 24 นะครับภูเก็ต 25 นะครับนครศรีธรรมราช 25 แล้วก็จังหวัดตรังนะครับ 25 หาดใหญ่สงขลานะครับ 26 นะครับจังหวัดสตูลอยู่ที่ 26 นะครับแล้วก็แถว นาทวีนะครับ 25 องศายะลา 25 นะครับทางปัตตานี 26 แล้วก็นราธิวาส 25 องศาเซลเซียสสำหรับประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุดนะครับฉบับที่ 12 นะครับกรมอุตุก็ประกาศเป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผ่านมาเมื่อวันที่ 13 มกราคมนะครับเป็นวันสุดท้ายในเรื่องของอากาศเย็นบริเวณประเทศไทยนะครับแล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณทางอ่าวไทยรวมถึงทางทะเลอันดามันนะครับซึ่งในขณะที่ทางประเทศไทยตอนบนนะครับสภาพอากาศเริ่มแปรปรวนนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับทางภาคใต้โดยเฉพาะทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นนะครับช่วง 15 ถึง 17 มกราคม 2568 นี้ก็สืบเนื่องมาจากมรสุมนะครับมีกำลังแรงขึ้นนะครับถ้าหากว่าเราเทียบกับมรสุมช่วงของวันอังคารที่ 14 เห็นไหมครับมีกำลังอ่อนเห็นไหมครับเห็นได้อย่างชัดเจนตามเฉดสีเลยนะครับแล้วพอวันที่ 15 เนี่ยนะครับมรสุมก็จะกลับมามีกำลังที่ค่อนข้างแรงนะครับส่งผลทำให้ ปริมาณของฝนนะครับหรือว่าแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นบริเวณทางภาคใต้โดยด้านหน้าก็คือทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับแล้วก็ประกอบกับมวลอากาศเย็นในรอบใหม่ที่กำลังแผ่ลงมาปกคลุมนะครับก็ทำให้สภาพอากาศค่อนข้างรวนเลยนะครับทางประเทศไทยตอนบนนะครับแล้วก็ภาคใต้นะครับถ้าหากว่าเรามาดูในเรื่องของฝนฟ้านะครับประมาณช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายๆเย็นๆก็จะเริ่มก่อตัวเกิดเป็นกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับโดยเน้นทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับแล้วก็เน้นทางภาคใต้ช่วงทางตอนล่างๆนะครับ ปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับเดี๋ยวเราลองมาเช็คนะครับเราดูกันแบบคาดการณ์แบบประมาณนะครับอย่ายึดติดข้อมูลนะครับให้อัปเดตนะครับดูกันแบบเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็อยู่ที่หาดใหญ่สงขลานะครับ 3.9 มิลลิเมตรนะครับแถวทางปัตตานีอยู่ที่ 4.4 นะครับโดยประมาณนะแล้วก็จังหวัดยะลาอยู่ที่ประมาณ 4.8 นะครับแล้วก็นราธิวาสอยู่ที่ประมาณ 6.2 ก็ถือว่าเป็นปริมาณของฝนประมาณเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแล้วก็อาจจะมีฝนปล่อยๆเนี่ยเกิดขึ้นแถวทางท่าชนะทางสุราษฎร์ธานีนะครับทางขนอมนะครับทางสิชลนาสารนะครับพังงานะครับทางภูเก็ตกระบี่นะครับทางทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชชะอวดจังหวัดตรังนะครับแล้วก็ทางจังหวัดสตูลนะครับขอตอบคำถามของ FC บางท่านนะบอกว่าแอดมินเมื่อไหร่ทางภาคใต้ตอนบนจะมีฝนแอดมินต้องบอกว่าสภาพอากาศในช่วงนี้อีกยาวเลยครับท่านผู้ชมฝ่ากว่าที่ประเทศขออภัยครับกว่าที่ภาคใต้ตอนบนเนี่ยจะกลับมามีฝนเนี่ยคงต้องรออีกนานนะครับไม่ใช่ช่วงนี้อย่างแน่นอนพอหลังจากนั้นนะครับตามข้อมูลของกรมอุตุก็ระบุว่าตั้งแต่ช่วง 16 ถึง 19 มกราคม 2568 นะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลเย็นกำลังค่อนข้างแรงเป็นระลอกใหม่นะครับก็คือรอบใหม่จากประเทศจีนจะแผ่เข้ามาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนอีกแล้วครับท่านแล้วก็ทางภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงทางทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ในบริเวณดังกล่าวจะมีอุณหภูมิลดลงก็คือจะมีอากาศที่เย็นตัวลงกับลมค่อนข้างแรงในช่วงแรกๆนะครับสำหรับมรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทางอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันก็จะกลับมามีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นนะครับทางภาคใต้นะครับช่วง ทางตอนล่างๆนะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยคาดว่านะครับช่วง16ถึง19 มกราคมนะครับอ่าวไทยมีคลื่นสูง2ถึง3เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ2เมตรและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรจากนั้นเรามาเช็คกันในเรื่องของความเย็นนะครับท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นนะว่านะครับในช่วงวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคมนะครับความเย็นที่แผ่มาจากจีนรอบใหม่นะครับก็จะแผ่มาด้วยกำลังแรงขึ้นนะครับแต่สำหรับบริเวณประเทศไทยทางตอนบนนะครับได้แก่ทางภาคกลางนะครับทางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนเนี่ยสภาพอากาศนะครับในช่วงระหว่าง 14 15 16 เนี่ยก็ดูเหมือนไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับก็ยังคงมีอากาศเย็นพอๆกันนะครับ สำหรับพื้นที่ที่พอจะมี ความแตกต่างนะครับ ก็คือทางภาคเหนือกับทางภาคอีสานนะครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตของแบบจำลองของ ECM นะครับสำหรับใน 2 ภาคนี้นะครับ ก็จะมีความแตกต่างอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือในช่วงวันที่ 14 เนี่ยก็จะเริ่มอ่อนกำลังนะครับ 15 ด้วยนะครับ พอประมาณช่วงวันที่ 16 เห็นไหมครับ เนี่ยครับเส้นไอโซบาร์ก็ดันลงมานะครับ ก็จะส่งผลทำให้มีความแตกต่างในพื้นที่แถวนี้นะครับ ส่วนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออก แล้วก็รวมถึงทางภาคใต้ตอนบนนะครับ ก็ดูเหมือนว่าอากาศก็จะไม่เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นนะโดยคาดการณ์เบื้องต้นนะครับ จากนั้นพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้บางท่านอาจอยากทราบว่า ปริมาณของฝนในรอบใหม่นี้จากการอัปเดตของแบบจำลองล่าสุดเนี่ยนะครับ คาดการณ์ว่าฝนจะมีถึงประมาณวันไหน แล้วก็จะหนักหน่วงประมาณพื้นที่ใดบ้างนะครับ ประมาณวันไหนบ้างนะครับ เพื่อเป็นแนวทางได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของฝนฟ้านะครับ ก็ดูกันแบบสนุกสนุกนะครับ ดูคาดการณ์กันแบบเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ในช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับของวันพุธที่ 15เนี่ยนะครับ ฝนก็เริ่มเข้าเป็นวันแรกนะครับ แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นทางภาคใต้ด้านตะวันออกได้นะครับ โดยเน้นนะครับทางภาคใต้ตอนล่างอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะหนักอยู่ประมาณวันที่ 16 ก็ยังหนักอยู่กระจายตัวนะครับ ตั้งแต่ทางชุมพรตอนล่างลงมานะครับ ก็ตลอดช่วงเลยนะครับ วันที่ 17 นะครับ ดูเหมือนว่าฝนเริ่มลดลงนะครับ แต่ก็ยังมีฝนหนักเกิดขึ้นนะครับ ทางภาคใต้ตอนล่างนะครับ ในวันที่ 18 นะครับ ก็ยังคงมีฝนนะครับ วันที่ 19 นะครับ ก็ดูเหมือนว่าฝนเริ่มลดลง แต่ก็ยังคงมีนะครับตกในบางพื้นที่ได้นะครับ แล้วก็พอช่วงประมาณวันที่ 20 เนี่ยฝนเริ่มลดลงนะครับ อาจจะเป็นฟ้าครึ้มๆนะครับ แล้วพอในช่วงวันที่ 21 เนี่ยฝนก็เริ่มค่อยๆ หายไปนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ วันที่ 22 พอไปวันที่ 23 นะครับ ฝนหายทางภาคใต้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ หากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ครับช่วยกันฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ